คลิปวิดีโอนี้ก็จะมาพูดถึง เว็บไซต์หาเหรียญคริปโตสายฟรีอีกหนึ่งเว็บไซต์นะครับ ซึ่ง แอดมินก็ลองเล่นมาหลายวันนะครับ ตอนนี้ก็เก็บได้ประมาณ 200 กว่าแต้มนะครับ เดี๋ยวจะถอนให้ดูว่ามันถอนได้จริงไหม แล้วก็จะมาแนะนำขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับ สามารถ รับชมในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ในส่วนของขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับ อันดับแรกไปกดลิงก์สมัครด้านล่างก่อนนะครับ จากนั้น ทำการคลิกในส่วนของคำว่า register นะครับ เพื่อสมัคร จากนั้นมันจะขึ้น ข้อมูลให้เรากรอกสมัครนะครับ ก็จะมีในส่วนของช่อง username ตั้งชื่อเล่นชื่อสมมุติเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ตั้งไป ช่องที่ 2 ก็คืออีเมล เราก็ใส่อีเมลของตัวเองลงไป ช่องที่ 3 ก็คือ Bitcoin address ก็คือ เขาเรียกว่ากระเป๋า Bitcoin ที่เราจะใช้ในการรับเหรียญนะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องมีกระเป๋าในส่วนของ เว็บไซต์ FaucetPay นะครับ ทุกคนต้องสมัครกระเป๋านี้ด้วยนะครับ พอเราสมัครกระเป๋านี้เสร็จใช่ไหมเดี๋ยวลิงก์สมัครเดี๋ยวจะแปะ ไว้ด้านล่างในส่วนของคลิปสอนสมัครนะครับ วิธีการเอาที่อยู่ก็คือเข้าไปในส่วนของคำว่า deposit ตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นมองหาเหรียญ Bitcoin นะครับ แล้วก็ทำการ Copy มา Copy ที่อยู่นะครับสำหรับมือใหม่นะมันอาจจะขึ้นในส่วนของ generate ก่อนนะครับ แล้วก็คลิกสร้างกระเป๋าก่อนนะครับ ถึงจะขึ้นมา พอเรา Copy เสร็จนะครับทำการใส่ในช่องนี้เลย ช่องที่ 4 ก็คือ Password ให้เราตั้งรหัสผ่านที่จะใช้ในการเข้าสู่ระบบ นะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านอีกครั้งหนึ่งให้เหมือนกันทั้ง 2 ช่องเลย จากนั้นมาติ๊กถูกในช่องนี้นะครับ แล้วก็ create account สมัครนะครับ จากนั้นเขาจะส่งลิงก์ไปที่อีเมล ประมาณนี้นะครับทำการคลิก ลิงก์ตรงนี้เลย เพื่อทำการ ยืนยันการสมัครนะครับ พอเราคลิกลิงก์เสร็จนะครับทำการล็อกอินตรงนี้เลยคำว่าล็อกอินนะครับ แล้วก็ ทำการใส่ มันจะมีช่องให้เราใส่ username แล้วก็ password นะครับ แล้วก็ใส่ ข้อมูลในการล็อกอินนะครับ ให้เรียบร้อย มันก็จะเข้ามาสู่หน้า dashboard ประมาณนี้เลยนะครับ วิธีการเก็บเหรียญนะครับ ก็จะมีในส่วนของคำว่า faucet นะครับ คลิกเข้าไป ก็สามารถมารับได้ทุกๆ 15 นาทีนะครับ จะได้รับ 2 ถึง 6 Satoshi ต่อครั้ง หรือว่าต่อ 15 นาทีนะครับ เราก็มาคลิกในส่วนของ Get Rewards มันจะมีโฆษณาได้หนึ่งครั้งนะครับ เราก็ปิดโฆษณาออกไปก็ได้ แล้วก็มาคลิกอีกครั้งหนึ่งในส่วนของคำว่า Get Rewards แล้วก็มาติ๊กถูกในช่องนี้เลยนะครับ ส่วนกว่าจะขึ้นเครื่องหมายถูกคลิก Claim Now ได้เลย เรียบร้อยนะครับ ก็จะมี pop up เด้งขึ้นมา ว่าเราได้รับเหรียญเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้เลย ก็จะมีเวลานับถอยหลังเราก็รออีก 15 นาที ก็สามารถเข้ามาที่ Faucet แล้วก็ Claim Rewards นะครับ Get Rewards ได้เลย อันนี้จะเป็นเมนูที่ 1 ในการเก็บเหรียญฟรีนะครับ เมนูที่ 2 ก็จะเป็นในส่วนของคำว่า PTCS ในส่วนนี้ก็จะเป็นการดูโฆษณานะครับ หรือว่า View Ads ก็จะมีคำว่า Open นะครับ Open Ads นี่คือเหรียญที่เราจะได้รับ ตรงนี้ก็จะเป็นวินาทีที่เราต้องรอนะครับทำการคลิก Open Ads ได้เลย จากนั้นมันก็จะมีคำว่า Go นะครับ ให้เราคลิกเข้าไป ในระหว่างที่เราดูโฆษณานะครับ ในระหว่างที่เราคลิกโฆษณาใช่ไหม เราอาจจะไปเว็บอื่นก็ได้นะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้บังคับให้เราดูโฆษณานะครับ ก็จะมีเวลานับถอยหลังนะครับ ตรงนี้เลย เมื่อเวลานับสิ้นสุดนะครับ มันก็จะขึ้น create นะครับ เราก็ปิดโฆษณาที่เราคลิกดูเมื่อกี้นะครับ ปิดกากบาทออกไปนะครับ โฆษณาที่เราคลิกไปแล้วก็จะเป็นสีเทาๆ จากนั้นทำการคลิกโฆษณาตัวถัดไปได้เลย แล้วก็คลิกเหมือนเมื่อกี้เลยก็คือคำว่า go แล้วก็รอเวลานับถอยหลังให้สิ้นสุดนะครับ ง่ายๆเลยจากนั้นก็ทำการดูโฆษณาตัวถัดไปได้เลย จนกว่าจะครบ จนกว่าจะหมดนะครับ เราก็ดูไปเรื่อยๆ สมมุติเราดูโฆษณาเสร็จนะครับ เราต้องการจะเข้าไปดูแต้มสะสมครับ สามารถเข้าไปดูในส่วนของคำว่า Dashboard ด้านบน ก็จะมียอดสะสมตรงนี้เลยใน Balance นะครับ ถ้าต้องการจะถอนเหรียญนะครับ ก่อนที่เราจะถอนเหรียญได้ เราจะต้องมีขั้นต่ำก็คือ 200 Satoshi ก่อนนะครับ จะต้องดูตัวเลขตรงนี้ก่อน ให้มันขึ้นอย่างต่ำก็คือ 200 ถึงจะถอนได้นะครับ สมมุติถึง 200 แต้มขั้นต่ำ เราจะใช้ในส่วนของคำว่า withdraw ในการถอนนะครับ แล้วก็ตรงนี้สามารถเลือกเป็นถอนเข้ากระเป๋า FaucetPay ได้เลย ก็คือกระเป๋านี้เลย แล้วก็มาใส่ password คลิก withdraw BTC ได้เลย เรียบร้อยนะครับทำการถอนเสร็จเรียบร้อยก็จะมีประวัติด้านล่างนะครับ ก็คือตอนนี้สถานะขึ้น confirm เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวลองมาเช็คในกระเป๋า FaucetPay ว่าเหรียญเข้าทันทีไหม ลอง refresh หนึ่งครั้ง สรุปจ่ายนะครับ จ่ายทันทีด้วยก็คือเว็บไซต์ Cryptowin.io นะครับนี่เลย ยอด 235 BTC นะครับ ก็จะเป็นเว็บนี้เลย Cryptowin นะครับ ยอด 235 BTC สรุปเว็บนี้จ่ายนะครับ จ่ายทันทีด้วย ก็ถ้าใครจะสมัครเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ส่วนลิงก์ในการโปรโมทนะครับ ก็จะมีในส่วนของ referral link ในการ ช่วยเว็บไซต์โปรโมทก็จะได้ค่าคอมมิชชั่น 50% นะครับ ในการ เชิญเพื่อนสมัครนะก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นตรงนี้เลย ก็เสร็จเรียบร้อยในส่วนของการรีวิวเว็บไซต์ Cryptowin นะครับ เว็บนี้จ่ายนะครับ ก็ ใครจะสมัครก็สมัครได้เลยนะครับ